รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สอง นายวิชัย สารบัณฑิต ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองอ้อ โรงเรียนบ้านหนองอ้อ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบ คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวม สิบหก คน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนจัดประชุมครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนการปฏิบัติงาน สร้างความตระหนักในหน้าที่และเล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดทำข้อมูล เพื่อรองรับการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก อย่างมีระบบและต่อเนื่อง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการนิเทศติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่ ส่งเสริม สนับสนุน ดูแลการปรับปรุงหลักสูตร ให้ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาให้ถูกต้อง ครบถ้วน ด้วยเทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย พร้อมบูรณาการคุณธรรม นำเทคโนโลยีใหม่มาปรับปรุงพัฒนารายวิชาให้เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้นำนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง วิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง มาใช้เป็นฐานในการพัฒนาการจัดการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาการศึกษา เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม มีการจัดเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่น กิจกรรมความรู้คู่ความดี ร่วมกับวัดป่าศรัทธาถวาย กิจกรรมเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมไหว้ครู เป็นต้น ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรมีคะแนนโอเน็ตพัฒนาสูงขึ้นมากกว่าร้อยละสามและมีคะแนนเฉลี่ย เก้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนการสอนออนไลน์และการสร้างสื่อการสอนแบบออนดีมานด์ ให้การสนับสนุนโครงการเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมกับสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบ โรงเรียนดำเนินนโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงามมีผลประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม นายวิชัยสารบัณฑิตผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ร่วมประชุมการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบหก เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอสอง คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย และคณะกรรมการประสานงานการรับวัคซีนของสถานศึกษาในจังหวัดอุดรธานี ประจำอำเภอหนองวัวซอ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ออนไลน์ on demand และแบบผสมผสาน
จะอยู่ในนี้ทีนี้นักเรียนต้องทราบเกี่ยวกับคำศัพท์ของสี
ถ้าเอากอไก่สระอามาติดก็เอารูปกามาติดนี่ นะ
orange
เนี่ยรูปที่ครูเอาให้
คืออะไร orange คำว่า jump
ได้ใบแบบนี้ไปไหม
มีตรงไหนบ้างอาชี้คุณครูดูซิ
ไม่ได้ ไม่ได้เนาะไม่เป็นไร
ชี้สิคำว่า jump อ่า ตรงนี้นี่เห็นไหมเต็มเลยคำว่า
ได้ไม่เป็นไร
jump เราต้องระบายสี สีอะไรคะ pink pink คือสี ชมพู
ครูจัดส่งใบงานและนมโรงเรียนทั้งที่บ้านและโรงเรียน สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วแต่ความสะดวก และตามสถานการณ์
Father พ่อ Home บ้าน
ครูสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง
Sister พี่สาวหรือน้องสาว
ผ่านช่องทางออนไลน์
Grandmother ย่าหรือยาย Brother พี่ชายหรือน้องชาย Parent พ่อแม่
ส่งภาพ
Computer คอมพิวเตอร์
คลิปวิดีโอ และใบงาน
สวัสดีค่ะ
ผ่านกลุ่มไลน์แต่ละห้องเรียน
เด็กๆอนุบาลสามทุกคน สวัสดีกันก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณครูอะไรคะเนี่ยจำได้หรือเปล่าจำกันได้ไหมเนี่ย เสาร์นะคะหนึ่งสองสามไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์คอยาว แล้วก็ยืดไปยาวๆ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวโตตัวมันโตคอมันยาวตัวเรือใส่ไปสมาตัวมันโตคอมันยาวตัวเรือใส่ไปสมา
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ตามความถนัดของครูผู้สอน
อ่ะ นักเรียนก็มาอ่าน เลขสี่เขาคืออะไรนะ
และความพร้อมของผู้เรียน และผู้ปกครอง
เลขสี่เขาคืออะไรนะ หลักอะไรนักเรียนก็ท่องไป หน่วย สิบร้อยพันหมื่นแสนแสดงว่าเลขสี่เขาอยู่หลักแสนนะคะ